ถ้าหากเราพูดในเรื่องของ Digital Asset นั้นก็คงจะมีอยู่ 3 ประเภทหลักๆ ก็คือคริปโตนะครับ ซึ่งก็แน่นอนที่สุดก็มีการซื้อขายกันใน Exchange หรือศูนย์ซื้อขาย อันที่ 2 คือเป็นในเรื่องของ Investment Token ซึ่งวันนี้ก็เป็นที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีภาคธุรกิจ หลายรายนะครับ เริ่มที่จะเริ่มมาใช้ในเรื่องของ Investment Token เนี่ยให้มากขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกในการระดมทุน แต่ในเรื่องของพัฒนาการตรงนี้นั้นที่สำคัญก็คือในเรื่องของ Blockchain Technology ซึ่งจะไม่ผ่านในเรื่องของศูนย์กลางต่างๆ ท่านสามารถที่จะ ระดมทุนโดยตรงไปที่ประชาชนได้ในทันที อันนี้คือพัฒนาการใหม่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ Token Utility ซึ่งเรื่องนี้นั้น ในแง่ของภาครัฐเองหรือการกำกับนั้น คงต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง แต่ในเรื่องของทั้งสองเรื่องนั้นก็เป็นสิ่งที่เรา ไม่ปฏิเสธนะครับ ไม่ปฏิเสธในเรื่องของพัฒนาการ แล้วก็ทางภาครัฐก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ การเติบโตของสินทรัพย์ดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ CBDC นั้น หรือว่าในเรื่องของการ trading ในเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีนั้น ทางรัฐบาลนะครับ โดยกระทรวงการคลังก็ได้เสนอในเรื่องของการยกเว้นภาษีให้นะครับ ของ CBDC แล้วก็เรื่องของ Trading เรื่อง Exchange ในเรื่องสำหรับผู้ซื้อขายเป็นเรื่องที่อยากจะเรียนนะครับว่า รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะเข้าใจในเรื่องของการเติบโต แต่ว่าการเติบโตนั้นก็ต้องเติบโตอย่างระมัดระวัง มีประเด็นในเรื่องของ สตาร์ทอัพทางด้านเทคโนโลยีนะครับ เรื่องนี้ทางรัฐบาลเองโดยกระทรวงการคลังก็ได้มีการยกเว้นภาษีให้เช่นเดียวกัน กรณีที่ Venture Cap หรือ Global Venture Cap ต่างๆ ที่เข้ามาลงทุนให้กับสตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพก็อาจจะมีแหล่งเงินทุนจาก Venture Cap จากแบงก์ รวมทั้งในเรื่องของในตลาดคริปโตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์แน่นอนที่สุดว่าสิ่งที่เราเคยมีความยากเย็นในเรื่องของการ เข้าถึงสินเชื่อของระบบธนาคารนั้น เข้ายาก accessibility หรือโอกาสการเข้าถึงตลาดหุ้นนั้นก็ยาก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียนว่า แน่นอนที่สุดด้วยเรื่องของแหล่งเงินทุนนั้นก็เป็นเรื่องที่ทาง สินทรัพย์ดิจิทัลนั้นก็จะมีบทบาทที่มากขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ สิ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือว่านอกเหนือจาก การกำกับดูแลแล้วการคุ้มครองผู้ลงทุนแล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากนี่ก็คือในเรื่องของความเสี่ยง ความเสี่ยงของผู้ลงทุนก็คือผู้ซื้อนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นั้นก็ต้องฝากนะครับว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ในระบบ ของ โทเก้นเรื่องของคริปโต การให้ข้อมูลกับผู้บริโภคการให้ข้อมูลกับ ลูกค้านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือความมั่นคงในเรื่องของระบบนะครับความเสถียรของระบบที่จะรองรับ ในเรื่องของการถ้าเป็นกรณีของ Exchange นั้นก็ระบบการซื้อขายนะครับ หรือในกรณีที่ เป็น Token Investment นั้น แน่นอนที่สุดในเรื่องของฐานะการเงินก็ต้องมีความมั่นคงนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องสองเรื่องที่สำคัญสำหรับในการที่จะมองอนาคตไปใน ข้างหน้านะครับ